เอาไหมคะ มีเงินแต่บริวารไม่ค่อยดี คนรอบข้างไม่ค่อยดีทำให้ปวดหัว แต่รวยนะ และมีเงิน นี่คือโชคชะตานะคะ ของคนที่เกิดในราศีเมษ พฤษภ เมถุน กรกฎ ตุล และก็ธนูค่ะ หก ราศีนี้นะคะ จะมีสง่าราศี ดวงเนี่ยเรียกได้ว่าดีมาก จับเงินจับทอง โชคลาภปังสุดๆ นี่คือคำทำนายของคุณเบลญาณบารมีนะคะ ออกมาทำนายผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเองนะคะ ก็คุณเบลโพสต์ไว้นะคะ ต่างๆ ไปติดตามได้นะคะ คำทำนายนะคะ บอกไว้ว่า หก ราศีนี้นะคะ ก็คือเมษ พฤษภ เมถุน กรกฎ ตุล และก็ธนูนะคะ คุณจะเป็นคนที่มีเงินทองแบบมีทรัพย์สินเงินทองเนี่ยวิ่งเข้าหาแบบไม่หยุดไม่หย่อนในช่วงนี้นะคะ แต่ดวงของคุณเนี่ยจะเต็มไปด้วยบริวารที่ไม่ค่อยดี บริวารก็คือคนรอบข้างต่างๆ ลูกน้องเจ้านายหรือว่าญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย คือคนที่คุณจะไหว้วานหรืออยู่เคียงข้างคุณเนี่ยจะไม่ค่อยดี อาจจะนำความเดือดร้อน อาจจะสร้างปัญหาหรืออะไรมาให้ได้ แต่ยืนพื้นคือคุณมีตังค์นะ คุณมีเงินนะคะ ก็วิธีแก้นะคะ วิธีที่แบบจะเป็นคำแนะนำของคุณเบลนะคะ ก็คือให้ไปทำบุญกรวดน้ำนะคะ แล้วก็แผ่บุญบารมีถึงเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เงินที่เข้ามาเนี่ยจะได้เงินที่เข้ามานะคะ อย่างที่บอกว่าพอดวงคุณเนี่ยในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองมันเปิดเนาะ เงินที่เข้ามาก็จะได้ต่อยอด ส่งเสริมในด้านของธุรกิจนะคะ จะได้มีเงินเก็บ นะคะ จะได้เก็บเงินอยู่ มีทรัพย์เพิ่มพูน ทวีคูณมากขึ้นนะคะ แล้วถ้าเป็นเพื่อนๆทุกคนเนี่ย เพื่อนๆจะเลือกอะไรคะ ระหว่าง ไม่ค่อยมีเงิน แต่ว่าบริวารหรือว่าคนรอบตัวดี กับมีเงินตามพื้นตามตามดวงที่ทำนายมานี้ แต่ว่าบริวารไม่ค่อยดี คนที่เกิดในเมษพฤษภเมถุนกรกฎตุลธนู เดี๋ยวเปิดโหวตให้พิมพ์น้อมรับคำทำนายหรือพิมพ์บอกหน่อยว่าเอาอันไหนกันแน่นะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ถ้าเป็นฉันนะ ฉันเลือกตังก่อน เพราะว่าบริวารไม่ดี ก็ใช้เงินแก้ปัญหา ถ้าเกิดใครไม่ดีจริงๆก็ตัดมันออกจากชีวิตค่ะ แค่นี้ บาย